สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับพอกันในช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับหลังจากช่วงเช้านะครับเราได้พยากรณ์อากาศไปเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยเรามาอัปเดตข่าวสารว่าฝนจะตกช่วงใดแน่และตอนนี้ตกอยู่จุดใดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับแต่ก่อนจะไปฟังตรงนั้นเดี๋ยวเรามาเบิ่งข้อมูลเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับจากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นจะเห็นว่านะครับช่วงนี้นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีกำลังต่อเนื่องนะครับเฮ็ดให้ช่วงนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่สิร้อนแล้วก็มีฝนตกตามชายขอบนี่นะครับตรงนี้นะครับและก็ด้านบนนะครับที่จะเป็นแนวของปะทะอากาศที่สิเข้ามาเฮ็ดให้มีฝนตกได้นะครับมาเบิ่งภาพดาวเทียมก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับทางด้านตะวันตกแล้วก็ตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยเฉพาะภาคตะวันภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับขออภัยครับก็คือแถบนี้นะครับเริ่มมีฝนเกิดขึ้นแล้วนะครับบริเวณจังหวัดชัยภูมินะครับส่วนทางตอนบนหรือว่ากลางๆแผ่นดินก็จะมีกลุ่มฝนอยู่บริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ขึ้นไปทางสกลนครจะเริ่มมีกระจุกเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะครับส่วนฝนกลุ่มใหญ่จะอยู่ทั้งฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับข้างบนนะครับเริ่มมีไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งข้อมูลจากภาพเรดาร์กันเรดาร์ขอนแก่นนะครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้นะครับนี่กลุ่มฝนนะครับบริเวณจังหวัดขออภัยครับตรงนี้นะครับเป็นจังหวัดชัยภูมิกลุ่มฝนเริ่มจะปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับอยู่ทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอุดรตอนล่างแล้วก็จังหวัดสกลนครนะครับกลุ่มฝนยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องได้นะครับเดี๋ยวเบิ่งเรดาร์สกลนครก็จะเห็นชัดขึ้นว่าฝนที่ตกนี่ส่วนใหญ่นะตอนนี้นะครับอยู่ทางประเทศเพื่อนบ้านก็คือทางประเทศลาวและก็เวียดนามนะครับแต่จังไดก็ตามช่วงบ่ายเลาะใกล้ค่ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาสิมีฝนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งในอีกตอนท้ายเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับมาเบิ่งในภาพร่วมกันนะครับลักษณะอากาศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตั้งแต่บ่ายของวันที่สิบห้าไปจนถึงบ่ายของวันที่สิบหกนะครับก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานี่มีฝนประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับและก็อุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ได้ที่สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสต่ำสุดก็ประมาณยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับฝนก็ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นั่นคือมีการกระจายตัวเกิดขึ้นนะครับบ่ว่าจะเป็นทางตอนล่างตอนบนตะวันออกนะครับเกิดขึ้นได้เป็นจุดเล็กๆน้อยๆบางจุดอาจจะขยายตัวแต่จะในก็ตามบริเวณที่มีฝนตกนี่สิเฮ็ดให้เกิดลมกระโชกแห้งนะครับและก็มีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับฟ้าฮ้องฝนตกลมแห้งนี่ต้องหาที่กำบังที่แข็งแรงและก็ปลอดภัยนะครับมาเบิ่งลักษณะของการกระจายตัวของอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดคาดว่าจะอยู่ทั้งตอนล่างของภาคนะครับบริเวณจังหวัดมหาสารคามขึ้นไปกาฬสินธุ์นะครับและก็กลางๆก็เป็นจังหวัดอุดรธานีขึ้นไปหนองคายนะครับเพราะฉะนั้นอุณหภูมิส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในเกณฑ์ของอากาศร้อนบ่ว่าจะเป็นทางตอนล่างหรือตอนบนแล้วก็มีฝนแซมเข้ามาเรื่อยๆนะครับเบิ่งภาพ การกระจายตัวของฝุ่นละอองหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มื้อนี้นะครับฝุ่นละอองหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ยังคงสะสมโตได้ต่อเนื่องนะครับแต่นะครับบ่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายเพราะฉะนั้นก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปสำหรับวันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สิบเก้านะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะได้รับอิทธิพลจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่สิแพร่เข้ามาประกอบกับในช่วงนี้นะครับจะมีคลื่นกระแสลมตะวันตกผ่านผ่านเข้ามาทั้งตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขตให้วันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สิบเก้านี่จะมีพายุฟ้าคะนองเกิดขึ้นมีลมกระโชกแห้งอาจจะมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นไฮไลท์หรือว่าจุดสำคัญก็คือช่วงวันที่สิบเจ็ดนี่นะครับ สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยจะมีฝนหลายแต่ว่าจะเริ่มไปตั้งแต่วันที่สิบหกเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์นี้ให้ดีนะครับเพราะว่าสิเกิดอันตรายหรือว่าความสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนได้นะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้มีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่มื้ออื่นนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน